เอาละครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่ผมเจ้าเวลาจีนนะครับผมวันนี้อยู่เกม Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดแปดจุดสอง นะครับผม นี้เอ่อนี่จาก part ที่แล้วเราได้ทำฟาร์มเหล็กใช่ไหมนี่คือผลโอ้ ได้เหล็กมาเยอะมากถือว่าประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับผม โอเค ส่วนใน part เนี่ยเราจะไป ตามหา Ender Pearl นะครับผมจะได้ craft เอ่อเขาเรียกอะไรนะ Ender Eye อะอะไรที่อย่างอะที่มันไป Stronghold อะเราจะได้ไปหา Stronghold ใน part นี้ไม่ก็ part หน้านี่แหละ เราจะได้ไป ตีมังกรแล้วก็หาปีกนะครับผมเพราะถ้ามีปีกเนี่ยน่าใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นเยอะแล้วนะครับผมเพราะว่าเราสามารถบินได้นะ โอเคนี่เราไปเตรียมตัวก่อนเลย ขั้นแรกอ่า เรานี่ก่อนไปเอาชุดเกราะนะฮะ ในฟาร์มซอมบี้อะมีชุดเกราะที่ drop จากซอมบี้อยู่เป็นชุดเกราะทองนะถึงจะแบบพังไวแต่ก็เอามาใช้ก่อนฮะ ตอนนี้ผมไม่ได้ลงเหมืองไปหาเพชรเลยอะ เลยไม่มีเพชรพอที่จะ craft กางเกงอะแต่พอที่จะ craft หมวกอยู่ craft ไปแล้วแหละหมวกอะเหลือแค่กางเกงนะโอเคอันนี้หมวกไม่มีแล้วมีแค่ทน damage สามมีแค่นี้อ่ะมาใส่ก่อนแล้ว แล้วก็มีแค่กางเกงหนังแล้วก็ไป craft ใหม่ก็ได้ไปไหนๆก็มาแล้วเราก็น่าจะซ่อมแซมอาวุธ จริงๆผมยังไม่เอ้ยน่าจะอันนี้ด้วยนะ เอาซ่อมแซมมาใส่กับธนูอะผมไม่ได้เอาซ่อมแซมมาใส่ธนูเลยเดี๋ยวเราไม่แลกซ่อมแซมก่อนไม่รู้เอ็มเราพอไหมนะโอเคเดี๋ยวเราไปอันนี้ก่อนดีกว่าแลกของจาก ชาวบ้านวิลเลจเจอร์นะผมโอ้ผม เอ เอฟ เค ตั้งไว้ไม่รู้กี่วันนะสิไม่รู้พวกไอ้นี้จะเกิดหรือเปล่า อะไรเขาเรียกอะไรนะ phantom อ่ะ เดี๋ยวขอตัดอ้อยสักครู่แล้วผม โอเคฮะตอนนี้เราก็ได้กระดาษมาแล้วนะโอเคเดี๋ยวมาแลกกันเลย เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยว่า โอเค แลกไว้หมดแล้วจะเอาพวกเอมเมอรัลมาแลก เล่นอะไรอีกนะลืมไปละซ่อมแซมละ mending อ่ะ จะหมดอ่ะได้มาสิบหกฮะ ตรงนี้มีเท่าไหร่สิบสี่โอ้เยอะเลยฮะเอามานี้หนึ่ง ธนูแล้วก็ชุดเกราะ เสื้อเกราะก็มีอีกรองเท้า โอ้โหสามอย่าง ไปเยอะ แต่ไม่รู้พอไหมนะ เดี๋ยวซิซ่อมแซมอยู่ไหนเอ่ย เนี่ย ซ่อมแซม ได้มาหนึ่งได้มาสองได้สามครบ โอเค อันนี้มัน up level ยัง โอเค โอ้โหลดราคาด้วยสิบแปดสิบเจ็ด เดี๋ยวมาเก็บไปเราไป enchant กันเลยดีกว่าฮะ จะไม่ต้องเสียเวลานะเราจะได้ไปล่า Ender Pearl ต่อฮะ ที่ รู้สึก Enderman ไม่รู้จะเกิดที่ไหนแต่ผมจะไปดูที่ biome ทะเลทรายฮะ ผมได้เจอมาแล้วแหละเดี๋ยวพาไปดูว่ามันอยู่ในนรก โอเคฮะเดี๋ยวขอไป enchant สักครู่นะครับผม โอเคฮะตอนนี้เรา craft ทั้งเหล็กมาแล้วโอเคเริ่มจากนี้ก่อนเลยอ๋อมันใส่ไม่ได้อะธนู ซ่อมแซม โอ้โหแย่เลย นี่มันมีซ่อมแซมไปแล้วไม่ต้องโอเคธนูน่าจะต้องแบบตีบวกเข้าไปใหม่อะ อันช่างมันเอาชุดเกราะมาก่อนแล้ว โอเค ใส่ไป โอเคฮะนี่ซ่อมแซมเก็บไว้หมวกกันน็อก <laughs> หมวกกันน็อกเฉยเลยเก็บไว้หมวกหมวกเพชร ตอนนี้เราครับกางเกงเหล็กไว้ก่อนนะโอเค กางเกงเหล็กไว้ก่อนนะ ไปเราเริ่มไปกันเลย เฮ้ยเรายังไม่เตรียมของอะไรเลยโตเก็บไป โตเก็บไป แค่นี้ก็เพียงพอนะโอเค เดี๋ยวตัดไปตอนเข้าไปในนรกเลยแล้วกันนะครับผมเออก่อนจะไปนี่ผมไปดูนี่ผมก็ได้ขยายฟาร์มแกะอะ นี่เอาฟาร์มงัวก็ขยายมาสองสองช่องนี้เลย ฟาร์มแกะผมจะแยกนะเดี๋ยวจะทำเป็นฟาร์มแกะแบบ เออเขาเรียกอะไรนะแบ่งเป็นสีอะสีขนแกะโอ้มาจากไหนเนี่ย นี่ทางนี้เลยอ่ะ ที่ผมท้ายไป เอ๊เติมทางมาแล้ว อ่าโอเคมาทางนี้หรือเปล่านะเนี่ย เนี่ย ระวังตกลาวานะ เดินตามทางไปเลยเนี่ยตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วด้านขวามือจะเป็น biome Crimson Forest นะส่วนด้านซ้ายก็จะเป็น เอ่อปราสาทของพวกหมูผมยังไม่ได้มาแบบสำรวจหรือมาบุกเลยนะ เราปล่อยไว้ก่อนนะ นี่เพราะเรายังไม่มีเวลา อีกซอมบี้อยู่ไหนโอเคนี่ตรงนี้ก็อยู่ใกล้กับอันนี้แล้วไหนวะเนี่ยหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แต่เราก็ต้องรอกลางคืนก่อนนะ เพื่อที่จะได้แบบพวก monster มาเกิดกันนะ ระหว่างรอเดี๋ยวเราไปสำรวจ Badlands กันหน่อยฮะผมยังไม่เคยไปสำรวจเลยตรงนั้นอะแล้วตัว Badlands นี่จะมีแบบพวกทองเยอะนะเจ้าพวก Badlands เราไปดูกันดีกว่า ว่ามันเยอะจริงหรือเปล่าเอา Badlands นี่มันใช่ Badlands หรือไง นี่ไม่ใช่นี่หว่านี่มันอะไรเนี่ย จากอารยธรรมนี่ไงครับเนี่ยไหนเข้าไปดูหน่อยสิ <laughs> นอกจากเป็น Badlands ใช่โอเคฮะเดี๋ยวสำรวจแถวนี้เลยว่าเราต้องรอกลางคืนอีก อ๋อนี่ Badlands ใช่เปล่า มันใช่จริงไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าจริงหรือหลอกแล้วตอนเนี้ยโอเคฮะดูมันว่าจะเจอ Badlands จริงๆฮะ โอเค ดีสวยอยู่ เราขึ้นไปสำรวจสักหน่อยสิเฮ้ยแต่ทำไมมันเล็กจังอ่ะ Badlands เนี่ย เล็กมาก ที่ใช่ที่เขาบอกว่ามีทองอยู่เยอะ จะเยอะจริงหรือเปล่าเนี่ยอ๋อตอนนั้น biome savanna โอเคฮะเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนกลางคืนเลยดีกว่าเดี๋ยวไว้เจอกันตอนกลางคืนนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้ก็ตอนกลางคืนแล้วได้เวลาออกล่าแล้วผม เอ๊มาได้เวลาหา Enderman เอ๊เก็บวิวไปด้วยเลยแล้วกัน เ Enderman มันได้พาโล่มาด้วยสิ บล็อกอะไรก็ไม่ได้พามาด้วยสำรวจแถวนี้ก่อนละเจอแมงมุมอ่ะ โอเคเอาหมด โอเคฮะตอนนี้เราก็ยังไม่เจอเลยอะ Enderman มันจะมีอยู่จริงๆหรือเปล่าเนี่ย ต้องเองไงอะต้องไป หา Enderman ก่อนดีกว่าฮะ สิ่งสำคัญคือ Enderman นะหายากขนาดนี้เลยวะเนี่ย เราก็ยังไม่เจอแล้วฮะ Enderman สักตัวหนึ่งไม่เห็นวี่แววเลย ฟ้ามันไม่น่ากลัวดูหน้าตาเหมือนปิรันย่าเลย จริงๆมันน่าจะเกิดเยอะนะในทะเลทรายเพราะมันไม่ได้เกิดในทะเลทรายแล้วโอ้ไม่เจอมันเลยแม้แต่ตัวเดียวอืม part นี้น่าจะยาวนานนะ ไปตามหา Enderman เฮ้ยโดนอีกแล้ว มันไม่โดนเลย เอาละฮะโหเจอหมู่บ้านอีกรอบ สองหมู่บ้านแล้วนะนี่ แต่เรายังไม่เจอ Enderman เลย หมู่บ้านนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากอ่ะเราหา Enderman ต่อเลย ปีระบบโจมตีชาวบ้านนะ ช้าละยังไม่เจอ Enderman เลยครับ นั่นไงเจอแล้วหนึ่งตัว หามาเป็นปีอะเจอยากมาก มาเจอตอนเช้าด้วย สวย กับเป็นเตอร์พอเนี่ย เป็นแค่ตัวเดียวเองอะหายากเกินไปไหมมันหายากเกินไป เฮ้ยทุกคนมันเจอนี่ วัฒนไม้ แบทเลนเหมืองทองจะเป็นเหมืองทองแล้วถ้าเราไปเจอ Enderman แล้วก็ ไหนๆก็มาแล้ว มาสำรวจพวกนี้หน่อยแล้วกันนะเฮ้ยได้ท็อตด้วยดีเหมือนกัน ไหนๆก็มาแล้วสำรวจสักหน่อยฮะเดี๋ยวไม่เสียเที่ยวนะ ไปด้วย โอเคเนี่ยมันจะเป็น Badlands จริงๆละใหญ่ใหญ่มาก เอ๊ะไม่ทานอยู่ เอ๊ะสมคำล่ำลือทองเยอะจริง เจอฐานสองสี่ก้อนเนี่ย เดี๋ยวคุณคุณ อืม หินแบบนี้มัน มันไง เจอความซอมบี้แล้วโอ้ตั้งแบบนี้เลย เหนือเพชรดินไปไม่กี่บล็อกเนี่ย เป็นสถานที่ที่แปลกแปลกมากฮะ แต่ เรายังไม่ไม่เจอสิ่งที่เรียกว่าแมนเยอะเลย เจอแค่สองตัวไม่ตัวมันก็หายไปแล้ว แล้วมันยังไม่มีอะไรมากอะ ไปดีกว่าฮะ ก็คิดของเราตอนนี้คือหา Enderman อย่างเดียวฮะ biome สาม แบ่งแบ่งกันสาม biome แบบนี้เลยมี biome forest มากั้นกลาง biome savanna กับ badland เดี๋ยวตัดไปตอนกลางคืนอีกรอบฮะเพื่อจะหา Enderman นะครับผมโอเคครับตอนเราเจอ Enderman อีกหนึ่งตัว โดน creeper ระเบิดตายเป็นรอบอะ เอ๊ะถ้าไงแถวบ้านก็น่าจะมีพวก Enderman อยู่นะ รอบนี้ไปไหนก็ เยอะ เอาสิ ตาย เอ๊ะติดไฟก็ แค่หา Enderman ต่อเลย ตายเจอตัวละโอ้แถวบ้านก็มีนะว่ะเฮ้ยพวกนี้มันเกี่ยวกับวะ ไม่ได้เอาครับลงมาด้วยได้แม่นายไปไหนละหายไปแล้วเนี่ย Enderman เอาว้าหายไปอยู่ได้เลยเดี๋ยวหาทำไมเดี๋ยวตัดไปตอนที่เราล่า Enderman เสร็จแล้วก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันใช้เวลานานนะแกไม่ต้องเสียเวลาเดี๋ยวตัดไปเลยกันนะโอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็ล่ามาได้ใช้เวลานานละนี่ ได้มาประมาณนี้เดี๋ยวครับโลมาเลยครับมาก็ตอนล่าเสร็จเรียบร้อยอะ ไม่มีครับมาทำไมเหมือนกันนะ ล่าเสร็จแล้วค่อยมาคราฟทีหลังเนี่ย ช่างมาเถอะตอนนี้เราก็มาล่าเพิ่มนิดนึงเอาให้เป็นสิบหกตัวนะเอาให้พ้นคืนนี้ เรียกว่าคืนนี้จะได้มาอีกกี่อันนะ ผมไม่มีดาบ looting ก็แหละก็เลยได้น้อย กว่ากว่าจะได้มาใช้เวลานานมาก มาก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 โคตรมากเลยฮะ Enderman มันหายากมาก มันเกิดน้อยกว่าพวกซอมบี้พวก อะไรพวกนี้ เลยหายากนิดนึงนะแต่เราก็ได้มาแล้ว ไหนๆก็ออกล่าแล้วฮะ ไม่คุ้มเลย หาสิ ไม่ Enderman เพิ่มเลยน่าจะละ ปะ มันมา ไม่ Enderman เท่าไหร่ มาจากนี้ Enderman จะไม่มีมั้งเนี่ยเยอะช่างมันละแล้วก็ได้ของที่ต้องการแล้วด้วยของที่เราได้ว่าก็เหลือแท่ง blaze แท่ง blaze เราไม่รู้ว่ามีพอไหมนะไปเช็คไปเช็คของนะ แท่ง blaze มีอะไรบ้าง เอ๊ะ เอ๊ะ พาไปนี่กันเอาให้หมดเลย ได้สิบลูกเองเหรอ ไม่พอฮะ เดี๋ยวค่อยไปล่าเพิ่มเลยฮะ แต่ part นี้เราก็ได้ของที่ต้องการละเดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราจะต้องการ ไป Stronghold เพื่อฆ่ามังกรนะผม part นี้เราก็ได้ Ender Eye มาแล้วผม โอเคฮะ part นี้ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอ part หน้าผมจะเป็น part ล่ามังกรนะผมไปเจอกันครับบ๊ายบายครับผม